อ่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วสาวนางอยู่ไสอยู่สวนอ้อยพ่อแม่พี่น้องมาตัดอ้อยไผใหม่ <laughs> คนหลายหลายพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่ามันอันนั้นมันสิได้จังมัดเนาะสาวนางก็ได้อ้าหลายแฮงพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ตัดบึนบั่นบึนบั่นเลย ทางนั้นยังกินข้าวบ่ <laughs> สาวเปเมียบ่าวหมานเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาคือกัน <laughs> ยังบ่ทันได้กินกินก่อนโลด
มาพออ้อยเราไม่อยากเข้า
อ้อยก็ได้ปูพ่อแม่พี่น้อง อ้อยเผาอ้อยเผาอ้อยงัวโคมกล้วยโคม อ่ะสาวนางก็สิได้ปิดกล้องไว้สาวนางก็สิตัดอ้อยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อันอ้อยควควาย งัวโคม สภาพลมไปไปซี่แหละ มันสิได้จักมัดแหละสาวนางก็ได้ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่า สาวนาง มาติดตามช่องสาวนางบ้านดงแงวพ่อแม่พี่น้อง
แถวเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวตอนเที่ยง พักเที่ยงตัดอ้อย จักมีหยังแหน่มยุกมยิอีก มยุกมยิ มี
มานำทางได้เก็บไข่นกทา
มี มีหนึ่งเฮ็ดหนึ่งหยังแล้วนี่อืม หนึ่งเฮ็ด แล้วก็มีไข่
ซื้อเฮ็ดมันแค่นั้นมันตลาดบ่ได้เลย
ตลาดเชโน
นี่เขาก็คิดว่าแบบนี้แหละไข่มันค่ะ เอ้ยมันเป็น
อันนี้เจียวมะเขือ
นี่จะไข่นก
เข้ามาเข้ามากินแล้วนะ
ไข่นกไข่
มีไข่นกเนาะฮะมีไข่ไข่ไก่
ไข่นกไข่ไก่
ทั้งไข่นกทั้งไข่ไก่ทั้งส้มผัก
มาได้เก็บนำทาง
อืม
จนได้เก็บเนาะ
ไข่นกเขาเหี่ยบ่
อืม
จนได้เก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักทำใดนะ
เด้อ แซ่บแห้งกินข้าวอยู่โคกอยู่ป่า
อย่างแห้งมันนี้ค่ะ บ่ายโมง
วันนี้ป้าสิบสองโมงป่าจนจิเก้าบ่ายโมงยังบ่ได้อันนั้นเนาะโอ้ยยังได้ทำนี้
สิบสองโมงปลาย
กิ๊ดกิ๊ดกิ๊ด
อะอะไรกัน
ยังไงก็ได้อยู่ดอก
อะไรกันได้เก้า
ยังไงก็ได้อยู่มันนี่สองร้อย
อันนั้นแหละฮะก็ได้ประมาณนั้นแหละถึงจะมาสิฮอดหรือบ่ได้แหละ
มามาอืม
เบิดมือนะก็ได้
ฮอดใช่ฮอด
อืม
ชุดนี้ก็ฮอดเลยนี่
สารวนโพดมันเป็นวินนะนั่นนะ
เห็นก็ฮะคือเก่ามะ
เพิ่งฮอดนะเด็
เนี่ยที่ชุดใดๆเนี่ยหดนี่
นี่นะจะหาอะไรมารับพี่แล้วมั้ย
เมาแต่เฮาแสน
อืม
รับพี่แล้ว
ยายนั่นก็ให้เราเข้าร่องนั้น
อืม
ซอยนั้นเฮาเอาซอยนี้ จักคือจักแถว นี่ป้าให้บ้านนั่นจอยให้มัน
หลายหลายคนอยู่แต่กินจุ่มไผ่จุ่มมัน
มาเต็มมะ
อืมเอาออกเลย
มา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 
จุ่มไผ่จุ่มมัน
มาเนาะจาน
ว่ามาจุ่มบ้านโรงมาแง้วน้อยอยู่เพิ่นอยู่เพิ่นมีผู้หนึ่งก็มาป่น
แค่ขับไปซีเห็นแล้วเนี่ยเอาไปเอาน้ำเลย
อะ
แล้วออก
เอามากินน้ำกูยะเขาย่านกู
เขาบอกกินเนาะ
อืม
มาแม่คุณ
เดี๋ยวมึงเอาน้อยเอาไปชั่วไปเลย
จับ
หัวนะคะคือกันนะคะก็เหนื่อยนะ อด ถ่ายรูปเอาคู่ไปเอาน้ำ
ไปนะเราไปหาเงินเนาะ เนาะ อยากกินข้าวแห้งกำข้าวบางใหญ่บางใหญ่นะ
ชอบไข่
อยากแห้ง
เจ็บเจ็บมันก็ไปจะบ่เห็ดอันนั้นเฮือนกินในเฮือนบ้านนงค่ะ อืมไปเนาะ
อืม
เดี๋ยวกูลง
อืม มันเป็นหยังก็อันนี้คือเป็นอัน ฮะมันเน่า
น้ำ
เต้
มันเน่า
มันฮ้วน คง
มันเน่า
อันอันนี้คือว่าไข่เข้า ไข่รถไข่นั่นแหละ
อืม
ไข่ห้วนนะไข่
เน่า
ไข่ชวนมันอยากเป็นลูกแล้วนะ
อันมันเบาะนะ
อืม
แบบขาดตลาดนัดเลยอืม
เออนั่นแหละ
เช้านี้ตื่นสาย
สี่ไข่
ตำผักแจ่ว
ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาจักเต็มมาชวนเขาออกมาแล้วเขาชวนมาเลย
นางอ่ะ เนาะพ่อแม่พี่น้องชะนาง อ้อย อ้อยเจ้านาง มาตัดอ้อยเผามานี่ <laughs> เมื่อยยาวตายพ่อแม่พี่น้องพอย่างทำคนอ้อยล้ม นาง อ้อย เจ็ดสิบห้าน้องแหล่ นางได้อยู่ ห้า สิบเก้าสิบ ได้อยู่สามร้อยมัดพอดีพ่อแม่พี่น้อง แทบตาย <laughs> ได้อ้อยสามร้อยแทบตายชะนางก็เลย โอ้เบิ่งแน่จะภาพ อืมเบิ่ง นางจีเยืองให้เบิ่ง ว่าอ้อยแบบใด
เอาวางโคมในภาคถึงเจ้าของไฟนี่เด้อ
งามแฮง ฟังแน่เจ้เพิ่นมาพากถึงเจ้าของควายในเด้อว่ะ ให้เบิ่งแน่ว่ามาโคมอ้อยเบิดโย
มันมาอีกมื่นข้อควายข้อขาด
<laughs> เบิ่งแน่ งัวควายโคมลงพ่อแม่พี่น้องพง โพดโพ มีแต่ทอกทิ่มและน้ำคนในกระติก กระโรกกระเรีย อ้อยก็ได้ โคมแท้โคมว่า โอ้ ใครได้ผู้ละเท่าไรเท่าไรเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเป็นไรแล้วนี่หน้าตาเนี่ยบ่ได้เบิ่งแหวนเลย <laughs> หน้าตาบ่ได้เบิ่งแหวนมาออกกล้องเบิ่งเอาเนาะดำปื้อว่ะ
กลุ่มตาเน่า
เกิบกะขาดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตัดอ้อยจนเกิบขาดชะนางก็ได้ <laughs> มาชวนนี่ก็ขาดไปชวนนั่นก็ขาดว่ะโอ้ ไปกันหลังที่เมื่อละบาดนี้ผู้ จุ่มหลาย ไปบ่เมื่อบ้าเดียว ผู้ แล้วละผู้ยัง ยังหน่อยเดียวนะหันเลยฮะ ยังน้อยเดียวนะ โอ้ โอ้ย แบบ ก็ยังดีแต่ว่า ตัดบริมัดพ่อแม่พี่น้อง แบบแบบบ่มัดเลยตัดอ้อยนี่ค่ะ แบบตัดแล้วก็วางตัดแล้วก็วางเลย เพราะว่ามันบ่มีใบมัดเด้สะ ตัดวางตัดวางแบบสี่เลย ชะนางก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่า ว่าชะนางไปทางไหน แบบซี่แหละก็มีบนตัดอ้อยชะนางกลับไปตัดอ้อยพ่อแม่พี่น้อง ป้าชะนางไปตัดอ้อยแต่เถื่อชะนางบ่เคยได้ฮอดสามร้อย มาเมื่อนี้พอดีได้สามร้อยมัด มัดละพันกีบ แต่เป็นเงินบาทชะนางกับบ่ฮู้ว่าจักบาทพ่อแม่พี่น้อง มัดละพันกีบ สามร้อยมัดก็ได้สามแสนกีบ เฮ้ย
เขาว่าที่ได้สี่โมงจะค่อยตัดปุ๊บ เอาไปที่กันมันห้าง ขึ้นไปว่างนั้นที่ได้อ้อยนะ ขึ้นไปทางเครื่องนะ
โอ้คน หลาย
เอาได้ไหมตอนมาให้กูได้ไหมอ่ะ
นี่ของเอมี่
พี่กับพี่ลูก
พี่ของเอิญเจ้านะ
<laughs> อืม สนาง
ปะคนละเพิ่นนี่เพิ่นว่าพ่อเพิ่น ปะเพิ่น
ได้สามแสนกีบพ่อแม่พี่น้อง
มืดมืดนี่นะ
เบิดมือได้ในหาสาวนางถือว่าป้าดีใจแฮง
บอกมองมันได้เท่านั้นบอกมองนะ
เพิ่นกำลัง
แสนหนึ่งก็สิบสามพันนั่นเนาะ
เออกูลืมเนาะ
กำลังจ่ายเงิน
กูให้สองพันมาอื่นติดไว้
ติดกันอยู่นี่แหละแต่เฮาน่ะมันวิดกันดอก มอง
ก็ได้สี่ใบ
เอาให้มันแน่สวย มาจ้ะ
เพราะนั้นได้สี่ใบอันนี้ได้แต่สามใบหนึ่งอันนี้
เราก็บ่เห็นสิแทบ อย่างงูค้าแต่วัวกว่าท้าจิตันเอาอ้อยเนาะ สองพัน
เราเมื่อไรได้น่ะนะเรา
ก็ติ๊บเพิ่นหันให้ก็ติ๊กกระโตบ่ได้กินหยังเลย
เมื่อเรานั่งนั่งนั่งแน่เบิ่งแล้วกันบ่
เบิ่ง
พอมีแห้งในจังน้อย
ไฟได้น้อยไฟได้หลายพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยตัดอ้อยเผาแล้วก็หัวควันกันโยเพชรมาเท่าหางงัวแล้ว
เท่านี้ได้เซนหกสี่
คือรำแท้ จะหายผู้ถ่ายคลิปนี่ดิ
อันพยานคลิปนี่เลยอีกขั้นจะเอาผู้เดียวเงินนั่น
เป็นเราชิว
เอาให้แล้ว แม่
ไม่ใช่ได้ให้
ยังเหลืออยู่เมื่อแล้ว
สิได้อัน
เมื่อแล้ว
แล้วทอนพันหนึ่ง
มือแล้วบ่
พันหนึ่ง
ไป
มอกอ้าวทอนให้ลาได้พันหนึ่ง
มือ เขาไม่เท่ามึงนะ
ของแม่เฒ่า
ทอนพันหนึ่งแล้วมึงเอาลาพันหนึ่ง นี่บอกค่ะ
มีแต่เสื้อผ้า
โอ
ดาพ่อ
้ ด่าพ่อมบ่
ไปได้ก็คือแมวนี่แหละเนาะ
ดาพ่อ
เดี๋ยวมานี่แล้วนะ โอ้ย
มาเด้อมันมาเด้อมันหัว
เจ๊ของใจมือกัน
เพิ่นสาวนางนะเพิ่นยันบ้าเพิ่นว่าโหควันกันยันบ้าบ้าไปช่างบ่แม่นสิโหนึงนะโหอ้อยด่าด่าด่าเนาะ
หัวแล้วหัวแล้วมันมุมอ่ะ
ไอ้โหมันมุมซื่อๆพัดสิบ้าไปช่าง
มันหน่อยแล้วจักแม่นยังเด็กน้อยแต่น้อย
แม่นยังน้อย
ผูกกระเชเลกันพ่อแม่พี่น้องพากันออกมาเลยหน้าดำหน้านั่นแล้วก็พากันหัวขวัญกันบาด
ได้ บ่ออก
ได้
<laughs> ได้เท่าไรอันนี้ค่ะ บ้า ป้าทางนี้ก็ได้
สองร้อยสิบ
บ่ได้ยินหยังเลย
อืม
อืม
บุ้งแม่กับน้อย
น้อยได้เท่าไรก็ตัวฮะ
สองร้อยแปดสิบบาทจ้า
โอ้เก่ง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 
เก่งเก่ง
เก่งแฮงใช้อันนี้ได้ค่ะ
ก็บอกว่าใช่ละ
อืมเมียประมาณผู้ได้หลายพ่อแม่พี่น้อง
ก็บ่ปาก
ติดนี่ไปเก้าพันได้เลยนะโอ้จือไปเดี๋ยวนี้ติดนี่ไปเก้าพัน
ได้หลายแฮง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องชะนางก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าไปทางใดมาทางใดชีวิตประจำวันชะนางพ่อแม่พี่น้องมีบอนไปตัดอ้อยชะนางไปตัดอ้อยได้เงิน สามแสนได้สามร้อยมัดป้า แบบเงินแบบเอาเหือเอาแหงชาวนางแบบบุกบืนเอาเลยพ่อแม่พี่น้องชะนางกะ พากันหัวขวัญกันอยู่หน้าดำหน้าแดงออกมา <laughs> เอาท่านชาวนางกาสิภาคพระใหญ่ไม่ใหญ่จะดีทุกๆท่านบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของสาวนางบ้านดงมะแงวพ่อแม่พี่น้อง กระพากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวนางให้สาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวใดสาวนางเว้าผิดสาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวนางก็สิจบไว้ส่ำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้า ว่าสาวนางไปทางใดมาทางใดสาวนางก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องชีวิตประจำวันสาวนาง ปะอีละอยู่เพื่อนผู้เดียวซ้ำวันนี้หันผลมาแต่โรงเรียนใจใดเอ้าท่านชาวนางที่ลาบแล้วพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ได้ กราบสบายดี